วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนมารีวิวน้อง DJI Osmo Pocket 3 แบบใช้งานจริงนะครับเทียบกับ GoPro ที่ผมใช้งานอยู่เป็นประจำเทียบกับสมาร์ทโฟนเรือธงที่ผมถ่ายอยู่เป็นประจำและเทียบกับกล้องตัวใหญ่ๆที่เราถ่ายอยู่ทุกวี่วันนะครับแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนและคุ้มค่าไหมครับที่เราจะซื้อ Osmo Pocket 3 มาใช้งานแบบใช้งานจริงๆนะ DJI Osmo Pocket 3 เนี่ยจริงๆแล้วผมว่ามันทดแทน GoPro ที่ผมใช้งานอยู่ได้หลาย ๆ อย่างเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็มีหลาย ๆ อย่างที่ไม่สามารถทดแทนได้แบบ 100% นะครับสิ่งที่ GoPro หรือว่าพวก Action Cam ให้ได้มากกว่าคือมุมมองที่กว้างมากนะครับคุณจะเห็นเลยว่านี่คือมุมมองของ Osmo Action และนี่คือมุมมองของ GoPro แม้ว่าผมจะตั้งให้ DJI Osmo Pocket ผมเนี่ยเป็นแบบใส่เลนส์ Ultra Wide แล้วก็ตามแต่เนี่ยก็จะไม่สามารถกว้างได้เท่ากับกล้อง Action Cam จริงซึ่งพวกนี้มันทำมาเพื่อกว้างเวอร์ๆไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไป crop เวลาทำกันสั่นนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่มันทดแทนกลับมาได้ก็คือด้วยความที่มันไม่โดน crop จากกันสั่นนี่แหละทำให้อาการ warping หรือว่า EIS ที่มันจะ crop ภาพเราไปอะไรเงี้ยมันก็จะไม่มีอย่างที่2ครับการกันน้ำกันฝุ่นนะครับกล้อง Action Cam เนี่ยชื่อมันบอกอยู่แล้วครับมัน Action มันลุยได้เต็มที่นะครับมีหลายๆครั้งครับอย่างเช่นวันนี้ฝนใกล้จะตกละผมไม่ต้องกลัวนะครับแต่ถ้าเกิดผมใช้ Osmo Pocket 3 ผมต้องคอยกังวลละว่าแบบเฮ้ยน้ำจะเข้าหรือเปล่าฝุ่นจะโดนไหมอะไรเงี้ยผมต้องคอยระวังมากกว่าปกตินิดนึงอย่างสุดท้ายก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแบตนะครับกล้อง Action Cam เนี่ยยังสามารถที่จะซื้อแบตหลายๆก้อนมาแล้วใช้งานแบบต่อเนื่องยาวๆได้เช่นเราอาจจะถ่าย time lapse สัก3วันสมมุตินะแล้วก็มีแบตสัก10ก้อนเนี่ยคอย swap ไปเรื่อยๆแต่ว่า DJI Osmo เนี่ยคุณจะต้องใช้ power bank หรือจะต้องซื้อตัวแท่นแบตของเขามาซึ่งมันก็ไม่ได้ชาร์จเร็วแล้วก็ราคาถูกเท่ากับแบตแยกเหมือนกับพวกแก๊ง GoPro แต่ก็มีหลายๆอย่างเหมือนกันครับที่ผมได้กลับมาเยอะกว่าก็คือ 1 คุณภาพในการถ่ายวิดีโอนะครับจริงๆแล้วจะเรียกว่าเทียบกันไม่ได้เลยดีกว่าเพราะว่า Action Cam เนี่ยเซนเซอร์มันจะเล็กนะครับโอเคละเราอาจจะเอาพวก Osmo Pocket 4 มาเทียบอะไรเงี้ยแต่ผมเชื่อเหลือเกินว่ายังไงซะมันก็ไม่เท่ากับกล้องที่สามารถ auto focus ได้ที่อยู่ใน Osmo Pocket 3นึกออกปะ2เวลาเราถ่ายกลางคืนนะครับ Action Cam เนี่ยจะตายกับกลางคืนเยอะมากและแม้กระทั่งเราเอา DJI Osmo Pocket 3 ไปเทียบกับ DJI Action อย่างเงี้ยผมว่า Gen 4 ก็ยังสู้ตัวนี้ไม่ได้ดังนั้นใครใช้งานกลางคืนหรือที่แสงน้อยบ่อยนะครับแล้วยังต้องการความ compact อยู่ในเซ็นเซอร์ 1 นิ้วก็ต้องมา Osmo Pocket 3 โอเคอย่างสุดท้ายนะครับที่ผมชอบก็คือตัวน้องเขาเนี่ยมีกันสั่นที่เป็นกันสั่นจาก gimbal จริงๆอ่ะผมไม่ค่อยชอบกันสั่น EIS เท่าไหร่เวลาถ่ายในที่แสงน้อยหรือว่าพาวิ่งเยอะๆนะครับมันจะเกิดอาการแบบภาพโยเยได้แม้ว่าหลายๆตัวนะครับจะทำกันสั่น EIS มาได้เท่มากๆแต่สุดท้ายเนี่ยถ้าเรา crop เข้าไปเนี่ยเราจะเห็นเลยครับว่ามันจะมีความแบบโยเยโยเยของเฟรมอยู่แต่ว่า Osmo Pocket เนี่ยไม่มีนะครับคือมันไม่มีเพราะมันไม่ได้ใช้กันสั่น EIS เว้ยมันใช้ gimbal ที่เป็นแบบ mechanic จริงๆดังนั้นก็เป็นข้อดีของมันอยู่ในส่วนตรงนี้รวมถึงการที่มันเป็น gimbal เนี่ยแหละเราสามารถไป create ท่าเช่นตีลังกาหมุนได้หรือเราสามารถที่จะให้มันแบบอย่างเงี้ย follow หน้าผมอย่างเงี้ย GoPro หรือว่า Action Cam อื่นมันทำไม่ได้ ถ้าทำได้คือมันจะต้องใช้ซอฟต์แวร์ crop หน้าผมเข้าไป แล้วม้วนหาเอาแต่เนี้ยมันหมุนจริง ๆ เลย ผมไม่ต้องเสียรายละเอียดอะไรเลยด้วยซ้ำไปนึกออกปะก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ชอบมาก ๆ รวมถึงการใช้งานไมค์ครับ GoPro เนี่ยเรารู้อยู่แล้วถ้าเราอยากใช้ไมค์ใน GoPro เราต้องไปซื้อสาย C to 3.5 ของ GoPro แท้ด้วยนะครับห้ามไปใช้ของปลอมนะ แต่ของ DJI เนี่ยถ้าเราซื้อแบบ Creator Set หรือว่าจะเป็นแบบเราใช้ DJI ไมค์อยู่อะไรเงี้ยครับเราก็สามารถต่อ 2 อันได้ด้วยซ้ำไปอย่างเงี้ยที่ผมใช้งานอยู่เนี่ยผมก็ใช้ไมค์ที่มาจาก combo set ของมันอะไรเงี้ยมันง่ายกว่ามากๆในเดียวกัน
GoPro ผมเนี่ยจะต้องต่อสายพลุงพลังวุ่นวายโอ้
Osmo Pocket ง่ายกว่ามากในด้านนี้นะอย่างถัดมาที่จะคุยก็คือการใช้งานกล้องเทียบกับสมาร์ทโฟนเรือธงที่เรามีอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น iPhone 15 Pro Max หรือว่าของผมก็จะเป็น S23 Ultra ที่ใช้งานบ่อยๆนะครับ
แต่ก่อนที่เราจะไปเทียบให้เพื่อนๆได้ดูคุณภาพน้องเขาก่อนนิดหนึ่งนะครับว่า Quality กับ Skin Tone ของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างเพราะว่าผมตกใจมากนะครับ Skin Tone เขาเนี่ยจะออกแนวแบบหวานๆนะครับแล้วก็เวลาถ่ายออกมาแล้วเนี่ยนะครับมันให้ feeling ที่อยู่กึ่งกลางระหว่างกล้องสมาร์ทโฟนแล้วก็กล้องตัวใหญ่ๆที่เราถ่ายแบบจริงจังจริงจังกันเลยนะครับคือมีความหวานมีความสวยแล้วก็มีความเที่ยงตรงมากๆนะครับรู้สึกว่าผมชอบ character ของน้องเขามากๆเลยนะครับแต่ก็มีพี่ช่างภาพหลายๆท่านเหมือนกันนะครับที่เขาบอกว่าskin tone ของเขาเนี่ยจะออกแนวแบบเข้มๆไปหน่อยนะครับหลายๆท่านก็ไปปรับลดความเข้มลงนะครับหลายๆท่านก็ไปปรับลดการลด reduce noise ลงอะไรเงี้ยเพื่อให้มันสมจริงคล้ายๆกับกล้องใหญ่มากขึ้นแต่โดยส่วนตัวผมนะโปรไฟล์สีเดิมๆที่เขาเซตมาให้แล้วเนี่ยผมชอบมากแต่ถ้าคุณไม่พอใจนะครับก็สามารถไปปรับ setting ให้มันถ่ายเป็น HLG นะครับ High Log Gamma 10 บิตถ่ายเป็นD-Log M ก็ได้นะครับเป็นไฟล์ log ของทางฝั่ง DJI เขาก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับสาย color grading นะอีกอย่างที่ผมไปเจอมาตอนที่ผมเทียบกับสมาร์ทโฟน High End ของผมนะคือเรื่องของความกว้างแล้วก็การใช้งานโหมด landscape แล้วก็โหมดแนวตั้งนะครับคือความกว้างเนี่ยเขาจะอยู่ตรงกลางระหว่างกล้องหลักที่เป็นเลนส์24 มิลแล้วก็กล้อง Ultra Wide 16 มิลน้องเขาเอาอยู่หมดแล้วก็ตัวเขาเนี่ยนะครับจะมีตัวแปลงนะครับวงแหวนนะจากเลนส์ธรรมดาให้กลายเป็นเลนส์ Ultra Wide ซึ่งให้มาเลยในเซ็ต combo นะครับอันนี้เนี่ยผมชอบใช้งานมากเพราะว่า1ละผมเป็นคนที่ชอบเลนส์ Ultra Wide อยู่แล้วนะครับ2ครับเวลาเราไปใช้งานกับมุมมองที่เป็นแนวตั้งนะครับเทียบกับสมาร์ทโฟนปกติที่เราถ่ายแนวตั้งแบบที่ไม่ได้ crop sensor เนี่ยนะครับมันแทบจะไม่ต่างเลยคุณอย่าลืมนะครับว่าเซนเซอร์เขาเนี่ยเป็นแนวนอนหรือว่าแนว landscape แต่ว่าการที่เขา flip มาเป็นแนวตั้งแล้วคุณยังได้กันสั่นเทพๆสีสันสวยๆแบบนี้อยู่เนี่ยนะครับเขาต้องไป crop มาในเซนเซอร์ซึ่งคุณภาพมันไม่ควรจะได้ดีขนาดนี้ครับ
อย่างแรกที่เราจะต้องเสียไปเลยคือตัว DJI Osmo Pocket 3 เขาจะมีอยู่แค่ระยะเดียวก็คือระยะ normal ปนปน ultra wide แบบนี้แหละนะครับแต่สมาร์ทโฟนที่เราใช้งานอยู่เนี่ยปัจจุบันนี้ถ้าเป็นสมาร์ทโฟนเรือธงไม่ว่าจะเป็น Samsung ไม่ว่าจะเป็น iPhone เนี่ยมันจะมีกล้องอยู่ทั้งหมด 3-4 ระยะนะครับจะมีทั้งหลักทั้ง ultra wide ทั้งซูมทั้ง macro ซึ่งเราสามารถกดเลือกได้เลยจากสมาร์ทโฟนของเราเลนส์ซูมนะครับจริงแล้วตัว DJI Osmo เนี่ยมันก็ซูมได้นะ เนี่ยเห็นไหมมันจะซูมดิจิตอลได้ประมาณ 4 เท่า ซึ่งถามว่าเพียงพอไหมในการใช้งานก็เพียงพอครับ แต่ว่าภาพมันจะแตกนิดนึง ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ซื้อมา ผมซื้อมาเพราะเทียบกับสมาร์ทโฟนเรือธงที่ผมมีอยู่ไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือว่าจะเป็น Android เรือธงที่มีกล้องหลายๆระยะเนี่ยนะครับอันดับแรกเลยนะคือมันแยกแยะชีวิตส่วนตัวกับชีวิตงานได้อย่างเด็ดขาดนะครับผมเนี่ยเป็นคนที่ทำงานเนาะก็คือเป็นยูทูบเบอร์ถ่ายลง TikTok ถ่ายลง Reel อะไรเงี้ยบางทีเนี่ยผมไม่อยากเอางานมาปนอยู่ในแกลเลอรี่ของสมาร์ทโฟนเราบางทีเราไปเที่ยวกับแฟนเราเที่ยวกับครอบครัวเราอย่างเงี้ยให้มันมีอุปกรณ์สักอย่างหนึ่งแยกไปเลยจะดีกว่าถ้าจังหวะไหนที่ผมอยากจะถ่ายอะไรไกลๆนะครับหรือว่ามันเข้าใกล้มากๆแล้วแบบ Osmo Pocket ผมมันเข้าใกล้ไม่ได้เนี่ยจังหวะนั้นอ่ะผมค่อยยกสมาร์ทโฟนมาเก็บเป็น footage เอาแล้วมาใช้งานทีหลังเอาจะง่ายกว่าอย่างที่2ครับตัว Osmo Pocket เนี่ยมันออกแบบมาเป็นกล้องเนาะดังนั้นมันก็จะสามารถใส่เมมได้นะครับซึ่งสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยถ้าเราจะเอาความจุแบบสัก1เทราไบต์ไปถ่ายคลิปอะไรเงี้ยครับมันอาจจะต้องเสียเงินสัก 6-7 หมื่นหรือ 8 หมื่นขึ้นไปเช่น iPhone 15 Pro Max อย่างเงี้ยคุณเอาเงินตรงนั้นน่ะไปซื้อ Osmo Pocket แล้วคุณเอาเงินอีกนิดนึงสัก500ไปซื้อ SD card 512 256เงี้ยมาใช้ถ่าย vlog ตลอดทั้งคลิปอะได้สบายใจกว่าอีกไม่ต้องมาคอยปะปนหรือว่ามาคอยเบียดเบียนพื้นที่ในสมาร์ทโฟนของเราอยู่สำหรับคนที่ใช้สมาร์ทโฟนถ่ายนะผมว่าต้องมีหลายๆคนหรือแม้กระทั่งผมเองก็เจอปัญหาที่แบบสมมติเราไปอยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ยกูจะต้องลบข้อมูลสำคัญในเครื่องเหรอวะเพื่อจะแบบจะได้มีที่ว่างในการถ่าย vlog ต่อหรือว่าเก็บข้อมูลที่นั่นต่ออะไรเงี้ยก็ใช้แบบนี้มันง่ายกว่าอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบเลยคือตัวน้องเขาเนี่ยสามารถที่จะตั้งถ่ายที่ไหนก็ได้อย่างตะเกียผมก็ไปตั้งไว้กับหลังรถหรือว่าผมเดินถ่าย vlog ไปถ่าย vlog มาตัวมันเนี่ยนะครับมีทั้งตัวแบตเตอรี่เสริมที่สามารถจับถนัดมือมากขึ้นที่ตูดนะครับหรือว่าในเซ็ตที่ผมซื้อมาเนี่ยมันก็จะมีตัวเนี้ยขาตั้งเป็น tripod เล็กๆแบบเนี้ยวางไว้กับพื้นก็ได้เดี๋ยวผมวางไว้กับพื้นให้ดูแบบนี้ ง่ายๆเห็นไหมเสร็จละเนี่ยผมถอยออกมาไกลๆรีวิวอะไรก็ได้ซึ่งสมาร์ทโฟนที่ผมมีอยู่เนี่ยครับต่อให้เป็นเรือธง iPhone 15 Pro Max นะมันก็ไม่มีไอตัวใส่เกลียวขาตั้งกล้องอะไรแบบนี้มาให้หรือจะมีตัวแบตเตอรี่เสริมอะไรแบบที่มันเป็นเซ็ตพร้อมใช้งานแบบนี้มาให้คือด้วยความที่มันเป็นกล้อง vlog อะครับทุกอย่างมันทำมาเพื่อให้คุณถ่าย vlog ได้ง่ายสุดสะดวกสุดสนุกทุกอย่างมันง่ายไปหมดอะในขณะที่ถ้าเกิดคุณจะเอากล้องแบบนี้ฟีเจอร์แบบนี้ในสมาร์ทโฟนเรือธงหรือความจุแบบนี้สมมติ512เนี้ยคุณอาจจะต้องเสียเงินสัก 5-6 หมื่นทั้งที่ชีวิตประจำวันคุณเนี่ยไม่ได้ใช้อะไรเยอะขนาดนั้นอยู่แล้วได้ทั้งกล้องได้ทั้งชีวิตส่วนตัวกับงานได้ทั้งการใช้งานที่มันตรงเป้าหมายมากกว่าและคุณภาพที่ได้มันก็ perfect กว่ามากๆผมว่าก็อาจจะเป็นตัวเลือกหนึ่งที่ดีกว่ามากๆเนาะแล้วยิ่งช่วงเนี้ยเราใช้งานวิดีโอแนวตั้งกันเยอะนึกออกปะตัว Osmo เองก็สามารถ flip ตัวเองเนี่ยให้กลายเป็นแนวตั้งได้โดยที่คุณภาพก็ยังดีมากๆอยู่ก็รู้สึกว่าอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ผมซื้อน้อง Osmo Pocket 3 มาใช้งานก็ได้นะครับสุดท้ายนะครับสุดท้ายก็คือเรื่องของการใช้งานไมค์คือแน่นอนครับว่าไมค์ของสมาร์ทโฟนเรือธงเนี่ยเวลาเราบันทึกเสียงเนี่ยมันดีมากๆอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเราต้องการแบบไมค์ wireless เอาไปใช้งานนะครับส่วนใหญ่ก็ต้องไปใช้แบบพวก Rode หรือว่า DJI ไมค์หรือต้องต่อไมค์เสริมของ Saramonic อะไรพวกเนี้ยคือยี่ห้อไหนก็ได้แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณจะต้องมีตัวแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งเข้าอยู่ในตัวสมาร์ทโฟนของเราแต่ตอนที่ผมใช้ DJI Osmo Pocket 3 ผมเปิดแค่ตัวไมค์ wireless นะซึ่งมันให้มาเลยในเซ็ตไม่ต้องซื้อเพิ่มก็สามารถใช้งานได้เลยง่ายกว่าจบกว่าถูกกว่าสะดวกกว่าเสถียรกว่าในหน้าจอที่ผมกำลังมองเลยครับมันมีทั้งตัว gain ที่มันแบบกำลังกูดิบกูดิบอยู่ว่าแบบเฮ้ยแบตของผมเหลือเท่าไหร่แบตไมค์เหลือเท่าไหร่เสียงเข้าไหมช็อตหรือเปล่าแล้วมันมีตัวที่มันเป็นแบบ wind muff อะ เนี่ยขนปุกปุยอ่ะมีมาให้ด้วยในเซ็ตพร้อมใช้งาน มีตัวแม่เหล็กจาก DJI Mic มาให้พร้อมใช้งาน และถ้าคุณอยากจะต่อลาวาเลียคุณก็ต่อได้ เพราะมันคือ DJI Mic 2 ซึ่งดีสุดแล้วนะครับของ DJI Mic มีเสียงที่เราแบบ record เก็บไว้ข้างในได้อีกคุณ คือแบบเชี่ยมึงจะเอาอะไรอีกวะ กับการใช้งานไมค์ external หรือถ้าเกิดว่าคุณอยากใช้ไมค์ในตัวเขาเนี่ย เอาจริงไหมผมลองมาใช้งานแล้วนะครับ ไมค์ในตัวของมันก็แม่งโคตรพ่อโคตรแม่ดีอะ perfect อะสำหรับการใช้งานกล้องโดยที่ราคาที่จ่ายไปแค่ 20,000อะอาจจะแค่ 1 ใน 3 ของมือถือเรือธงที่เราใช้งานอยู่ด้วยซ้ำอะ
อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมอยากรู้แล้วก็เป็นปัญหาของกล้อง Action Cam มาโดยตลอดก็คือเรื่องของตัวแบตเตอรี่ในระหว่างการใช้งานนะครับรวมถึงความร้อนด้วยนะว่าถ้าเราถ่าย 4K ยาวๆแล้วเนี่ยมันจะตัดหรือเปล่านะครับถ้าฝั่ง DJI เนี่ยเขาได้เคลมมาบอกว่าแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยนะครับสามารถถ่ายได้ยาวนานถึง 166 นาที คุณจะต้องไปดูเลขดอกจันข้างล่างนะครับเขาจะบอกว่านั่นคือ setting แบบ Full HD 24 เฟรมนะเอาไปถ่ายมาจริงๆครับผมเนี่ยใช้ setting ที่เป็น 4K 30 เฟรมนะครับไปลองถ่ายมา 1 ชั่วโมงนะไม่ได้หยุดพักนะครับแบตเตอรี่ลดลงไปเนี่ยประมาณ 45% นะครับถ้ามีแบต 100% นะครับก็จะถ่ายได้ประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับโดยที่ไม่ได้หยุดถ่ายเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ไปลองมาให้ก็คือตัวแบตเตอรี่เสริมของเขานะครับผมไปลองถ่าย outdoor มานะครับ setting เป็นเหมือนเดิมเลยคือ 4K 30 นะครับพร้อมกับเปิดกันสั่น gimbal เปิดฟีเจอร์ tracking ใบหน้าเปิดแสงสว่างหน้าจอเกือบ 100% นะครับผลสรุปที่ได้ครับแบตเตอรี่เสริมถ้าไปใช้งาน outdoor นะครับจะอยู่ได้ประมาณ 45 นาทีนะครับก็ถือว่าอึดแล้วก็ใช้งานได้จริงมากนะครับนี่คือผมชอบมากนะเรื่องแบตเตอรี่เรื่องของความร้อนเนี่ยทำมาได้ดีกว่า gen ก่อนหน้าแล้วก็ดีกว่า Action Cam ที่ผมมีอยู่อีกนะครับอีกอันนึงนะครับที่เขาโฆษณามาคือเรื่องของฟีเจอร์ Fast Charge ก็ไปลองใช้งาน Fast Charge ดูครับสรุปคือ Fast Charge เร็วจริงๆครับผมเนี่ยใช้เวลาประมาณ 20 นาทีนะครับได้แบตเตอรี่กับตัวน้องเขาเนี่ยกลับเข้าไปเนี่ยประมาณ 80% ก็ถือว่าแจ่มมากๆ
หัวข้อสุดท้ายนะครับที่จะเทียบก็คือเทียบกับกล้องตัวใหญ่ๆที่ผมมีอยู่นะครับคือจริงๆแล้วมันเทียบกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับไอ้พวกกล้องตัวใหญ่ๆพวกนี้ราคามัน 6-7 หมื่นนะครับรวมเลนส์เนี่ยก็เกือบแสนนะครับแต่ที่เทียบเนี่ยเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงมีความคิดเหมือนกันว่าเฮ้ยหรือเราจะเอาเงินที่จะไปซื้อพวก ZV-E10 หรือว่าจะเป็นกล้อง Compact อย่าง ZV-1 Mark II คนที่ใช้กล้อง Sony A7C เหมือนผมอยู่เงี้ยคุ้มไหมวะถ้าเราจะมาซื้อ Osmo Pocket 3 คุณภาพมันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนอย่างแรกก่อนเลยที่กล้องตัวใหญ่ๆแบบนี้ได้เปรียบกว่าก็คือเรื่องของคุณภาพนะครับเราไม่สามารถเอาคุณภาพหรือว่าขนาดเซนเซอร์อย่างพวกแก๊ง APS-C หรือว่าจะเป็นแบบพวก full frame เนี่ยไปเทียบเท่ากันได้ ขนาดมันต่างกันเยอะมากนะครับ1นิ้วกับ full frame <laughs> ผมว่าน่าจะหลายเท่าตัวมันสู้กันไม่ได้นะครับเราก็ต้องพูดกันตามตรงนะ2นะครับการที่ผมใช้งานกล้องใหญ่แบบนี้เราสามารถที่จะถอดเปลี่ยนเลนส์ได้ในกรณีที่เราอยากจะใช้ระยะอื่นๆเช่นตอนนี้ผมใช้เลนส์ Ultra Wide อยู่ Osmo Pocket 3 ที่ผมใช้งานอยู่เนี่ยผมก็จะชอบติดเลนส์ Wide Converter ตัวนี้มันเป็นรสนิยมของผมไปแล้วคือผมถ้าเกิดว่าไม่มีเลนส์ ultra wide ชีวิตนี้ผมอยู่ไม่ได้บางครั้งเราอยากจะใช้ซูมมากกว่า wide อ่ะงานนี้ต้องซูมเลยอ่ะถ้าเป็นกล้องแบบ APS-C หรือว่ากล้อง full frame เราสามารถซูมดิจิตอลเข้าไปได้หรือซูมแบบฮาร์ดแวร์เข้าไปได้แค่ไปซื้อเลนส์มาเพิ่มเท่านั้นเองนะครับแต่ Osmo Pocket เนี่ยไม่ได้อย่างถัดมาครับก็คือการใช้งานแบบยาวๆตัวกล้องพวกนี้ครับมันจะมีแบบที่เป็นก้อนๆ แล้วแบตพวกนี้มันอึดมาก ถ้าถ่ายต่อเนื่องนะ ผมว่าน่าจะได้ประมาณสัก 2 ชั่วโมงแต่เดียวกันครับ แบตของน้อง DJI Osmo ก็จะได้ประมาณแบบชั่วโมงกว่าๆในการใช้งานระดับ 4K นะครับ หรือว่าจะเป็นจอมอนิเตอร์ข้างหลังนะครับ ซึ่งจอมอนิเตอร์ข้างหลังของกล้องพวกนี้ครับ ส่วนใหญ่มันจะเป็นขนาดแบบ 3.2 นิ้ว 3 นิ้วกันขึ้นไปหมดเลยนะครับในเดียวกันครับจอของน้อง DJI Osmo Pocket 3 เนี่ยมันจะขนาดแค่ 2 นิ้ว ซึ่งใหญ่แล้วนะครับถ้าเทียบกับพวก Action Cam เนี่ยแต่เทียบกับกล้องจริงๆเนี่ยมันก็ยังไม่ใหญ่เท่าอยู่ดีพอพูดถึงการถ่ายรูปจะซื้อ DJI Osmo มาใช้งานด้านการถ่ายรูปจะตอบโจทย์ไหมเอาผมพูดตรงนะไม่ตอบโจทย์มันทำมาเพื่อถ่ายวิดีโอเลยครับถ้าเพื่อนๆจะซื้อมาแล้วถ่ายรูปไป crop หรืออะไรเงี้ยใช้สมาร์ทโฟนเรือธงง่ายกว่า จุดที่ DJI Osmo Pocket 3 ได้เปรียบกล้องตัวใหญ่ๆแบบนี้บ้างดีกว่านะครับอันดับแรกเลยนะมันเบากว่ามาก ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ worry เรื่องของการพกพา worry เรื่องของความบางเบานะครับยังไงซะกล้องตัวใหญ่ๆแบบนี้รวมเลนส์รวมแบตรวมไมค์เข้าไปแล้วเนี่ยนะครับน้ำหนักมันอาจจะทะลุไปได้ถึงแบบ 2-3 โลด้วยซ้ำไปนะครับแต่ในเดียวกันครับ Osmo Pocket 3 เล็กสุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้เนี่ยผมว่าน่าจะมีสัก 300 กรัม 400 กรัมไม่เกินนี้นะก็คือเป็น solution ที่แบบพร้อมใช้งานได้เลยนะครับอย่างที่ 2 การถ่ายวิดีโอที่เป็นระดับ 4K แบบ 60 เฟรมแล้วก็ 120 เฟรมนะครับถ้าเราเอาราคาน้องเขาเป็นที่ตั้งอ่ะ 20,000 บาทนะแล้วคุณไปเทียบกับกล้อง APS-C ในราคาเดียวกัน หรือว่ากล้อง Compact ราคาเดียวกัน คุณจะค้นพบว่าไม่มีใครเลยครับที่จะถ่าย 4K 120 หรือจะถ่าย 4K 60 ได้น้องเขาทำได้ ถ้าเกิดคุณต้องการเอาไปขายใน Shutterstock หรือว่าไปทำงานระดับ production เนี่ยนะครับอย่างน้อยๆอ่ะคุณได้ 4K 120 เอามาทำ slow motion 3-4 เท่าเนี่ยโอ้ยมันขายงานลูกค้าได้แล้ว โดยภาพรวมเนี่ยผมว่า DJI Osmo Pocket 3 ทดแทนนะกล้องใหญ่ๆที่ผมมีอยู่ได้เนี่ยผมให้เลย 80% ชอบมากอ่ะคือ solution ชีวิตผมตอนนี้คือเปลี่ยนไปเลยเว้ยหลังจากได้ DJI Osmo Pocket 3 มาเนี่ยจากเดิมผมจะไปต่างประเทศ งานมันเป็นงานแบบไม่ได้ซีเรียสมากในเรื่องของ Quality นะครับผมสามารถเอา DJI Osmo Pocket 3 ตัวเดียวแล้วจบงานได้เลย
ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวน้อง DJI Osmo Pocket 3 ของผมนะครับผมคิดว่าคลิปนี้น่าจะพอให้คำตอบกับเพื่อนๆได้นะครับแน่นอนครับว่าคลิปนี้ไม่มีใครเป็นสปอนเซอร์นะครับ DJI Osmo Pocket ในคลิปเนี่ยผมซื้อมาเองจากร้านเทพแกดเจิตใครอยากจะได้กล้อง DJI Osmo Pocket ก็สามารถไปสั่งจองได้ที่ร้านเทพแกดเจิตเลยนะครับอันนี้คือผมซื้อมาเป็นตัว Creator Combo Set นะซึ่งคุ้มมากๆนะครับใครที่จะซื้อผมแนะนำเลยครับให้ซื้อ Combo Set มันได้ทั้งไมค์มันได้ทั้งตัวแบตเตอรี่เสริมในอนาคตเวลาคุณอยากจะใช้เนี่ยครับมันจะได้มีใช้แต่ถ้าคุณไม่อยากจะใช้ก็ไม่เป็นไรครับเอาตัวธรรมดาก็ได้ประหยัดไปได้ประมาณ 4,000 บาท จากเดิมเนี่ย 21,900 ก็จะเหลือประมาณ 17,900 แล้วก็จริงแล้วเนี่ยลูกเล่นเขามีเยอะกว่านี้อีกมากนะครับผมแค่เอาหัวใจหลักของน้องเขาเนี่ยมาเทียบให้ดูในคลิปนี้เท่านั้นแนะนำครับพยายามดูรีวิวหลายๆช่องประกอบการตัดสินใจเดี๋ยวผมจะเอาน้องเขาเนี่ยไปเที่ยวด้วยที่ต่างประเทศถ้าอยากดู 1 เดือนหลังใช้งานอยากให้เทียบกับสมาร์ทโฟนเรือธงที่ผมมีอยู่ขอกันเข้ามาได้เดี๋ยวจัดให้เจอใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีสวีดัสครับ